ສະບາຍດີເນາະເພື່ອນໆຊ່າງບິກທຸກໆຄົນເນາະ ມาพ้อกันอีกแล้วเนาะในคลิปนี้เนาะ มื้อนี้ช่างบิ๊กได้ก็ได้โทรศัพท์ไอ้รุ่นในรุ่นหยังล่ะ เทคโนเนาะ tecnospark เนาะ รุ่นนี้ก็มามาเข้ามาในลาวเนาะ รุ่นของจีนเนาะ มาขายอยู่ในลาวก็บ่ฮู้ว่ากับการสร้างบิ๊กก็ยังบ่เคยเห็นเนาะโทรศัพท์รุ่นนี้ อันนี้ก็เจ้าของเขาได้นำมาให้บอกว่าลืมรหัสผ่าน <coughs> ลืมรหัสผ่าน กดขึ้นมาเนาะ นี่เนาะ เจ้าของเขาได้ลดแสงลงเนาะ ก็บ่ค่อยเห็นปานใดปุ่มนี่เนาะ ลืมรหัสผ่าน มันสิกดไปใส่บ่ได้เนาะ กดไปใส่บ่ได้เลยเนาะ พอกดมันก็สิบอกว่า รหัสบ่ถูกต้องแล้วก็ต้องรอท่านาทีเนาะสามสิบวินาที กดไปทางใดก็บ่ได้เนาะ มันลืมรหัสผ่าน ที่ว่าเจ้าของก็ไปตั้งไว้แล้วก็ลืม บอกว่าตั้งแป๊บเดียวลืมเลยว่าซั่นนะพอเราเลื่อนไปปึ๊บปึ๊บนะแค่ขีดครั้งเดียวเนาะ เป็นลายลายนิ้วมือเนาะ ขีดปลดล็อกบ่ได้เฮ็ดแนวใดก็บ่ได้เนาะ โอ้หมดปัญหาเลยกับเจ้าของ รุ่นนี้ก็ได้แกะก่อนแบตได้อยู่เนาะ แกะก่อนแบตได้ แกะออกมาปุ๊บอ่าก็ยังได้ก็ได้ยังยังมีขันน็อตอีกเนาะ ขันเอาน็อตออกมาจังจะได้เห็นก้อนแบตเนาะ เพราะว่าไขฝาหลังได้แต่แกะก้อนแบตบ่ได้ รุ่นนี้เนาะ เทคโนเนาะ Made in China เนาะ สามารถใส่ซิมได้เนาะ สองซิม ใส่ memory card ก้อนแมตก้อนแบตนี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนาะ บ่รู้ว่ามันแม่นหรือบ่เนาะ บางทีเขาอาจสิเขียนไว้ติดไว้ซื่อๆก็ได้เนาะ กับโทรศัพท์เครื่องนี้เนาะ เอาเป็นว่าเราบ่ต้องไปสนใจเนาะ เราก็มันกดรหัสบ่ได้เนาะ ปลดรหัสบ่ได้ลืมรหัสผ่านแบบนี้ เราก็ปิดเครื่องเนาะ ปิดเครื่องซะก่อน ปิดเครื่องนี่เห็นบ่ ลูกค้าได้นำแสงลดลดแสงลงสุดเลยจนบ่เห็นเนาะ เห็นแต่มุม โอ เอส เห็นมุมเห็นแต่สลัวสลัว เราละเลื่อนลงเนาะเพื่อการปิดเครื่อง ถ้าเลื่อนขึ้นเป็นรีสตาร์ทเครื่อง เลื่อนลงเป็นปิดเครื่องเนาะ เลื่อนลง ปิดเครื่อง นี่ก็มันสิปิดเครื่องให้เนาะ พอเราปิดเครื่องแล้วแล้วนี่ก็มาต่อกันที่เราสิมาล้างเครื่องเนาะ ล้างเครื่องก็วิธีการล้างเครื่องก็ของรุ่นนี้ก็กดเนาะ กดปุ่มเปิดเสียง เออบ่แม่น กดปุ่มปิดปิดเปิด แล้วก็เพิ่มเสียง กดปุ่มปิดเปิดกับเพิ่มเสียงพร้อมกันเนาะ กดปุ่มปิดเปิดกับพร้อมเปิดเสียงพร้อมกัน ปุ่มนี้เนาะ ปุ่มนี้กับปุ่มนี้เนาะ เอาเป็นว่าเรามากดเลยเนาะ เพิ่มเสียงกับปิดเปิดพร้อมกัน ปึ๊บ ถ้ามันขึ้นโลโก้อันนี้เราก็ปล่อย ปล่อยปุ่มปิดเปิดเนาะ ปล่อยปุ่มปิดเปิด กดเพิ่มเสียงค้างไว้ นี่ มันสิขึ้นแบบนี้เนาะ พอขึ้นแบบนี้ปึ๊บ มันสิให้กดคำสั่ง กดคำสั่ง กดคำสั่งก็คือว่าเรากดคำสั่งนะกดปุ่มใดนั่นเนาะ กดปิดเปิดก็บ่ได้ ลดเสียงก็บ่ได้ เพิ่มเสียงก็บ่ได้ คำสั่งเราใส่ตัวใดเนาะ รุ่นนี้ก็คำสั่งก็คือ มันบอกว่า no command เนาะ no command มันให้กดคำสั่ง กดคำสั่งก็คือ กดเพิ่มเสียงกับปิดเปิดพร้อมกันเนาะ กดคำสั่ง เรามากดปิด ปิดเปิดกับ เพิ่มเสียงพร้อมกันเลยเนาะ เอาเป็นว่าเรามากดเลยหนึ่งสองสาม ยังบ่ได้เนาะ เอาใหม่เนาะหนึ่งสองสาม ยังบ่ได้อีกก็เอาใหม่อีกเนาะ มันบ่พร้อมกันนะ ปิดเปิดกับเพิ่มเสียงเนาะ ยังบ่ได้อีกเนาะ ก็เอาเป็นว่าได้แล้วเนาะ กดปิดปิดเปิดกับเพิ่มเสียง มันก็สิขึ้นมาแบบนี้เนาะ อันแรกมันก็สิบอกว่า Reboot System เนาะ Reboot System now แล้วเราสิใช้ปุ่มลดเสียงเนาะเพื่อเพื่อการเลื่อนเนาะเลื่อนลงเนาะ เลื่อนลงเนาะ เราก็บ่ต้องไปสนใจเนาะกับปุ่มต่างๆเรามาสนใจที่ว่า ตัวนี้เนาะ ที่มันบอกว่า Wipe Data เนาะ Factory Reset เนาะ มันบอกว่า ตัวนี้เนาะ Wipe Data Factory Reset เนาะ บาดนี้เราก็ มากดตกลง มากดคำว่าตกลงเนาะใส่เพื่อใส่คำสั่ง ด้วยปุ่มปิดเปิดเสียง เรามากดปุ่มนี้เนาะเพื่อตกลงเนาะ เพื่อใส่คำสั่ง กดเลยเนาะ ปึ๊บ พอกดปุ๊บแล้วมันก็ขึ้น มันจะขึ้นข้างบนนะมันเขียนบอกว่า can cancel เนาะ cancel แปลว่าย้อนกลับเนาะ ถ้าตัวลุ่มเนาะเราใส่คำสั่งกดปุ่มลดเสียงเนาะเพื่อเลื่อนลงมา Factory Data Reset เนาะ เราก็มากดไอ้ปุ่มปิดเปิดมาเพื่อใส่คำสั่งคำสั่งตกลงเนาะ กดเลยเนาะปึ๊บพอกดแล้วเราก็ท่าเนาะท่าแล้วเราก็มากด กดข้างบนนี่เนาะกดกดตกลงเนาะกดปิดเปิดเพื่อตกลง Reboot System Now เนาะเราก็มากดเลยเนาะกดเลยเนาะปุ๊บเอาก็ท่าให้เครื่องมันรีสตาร์ทเนาะเพื่อให้มันล้างเครื่องล้างเครื่องอุปกรณ์ที่ที่มันได้ล็อกไว้เนาะเราก็ท่าจนมันเริ่มต้นขึ้นมาหน้าหน้าหน้าตาใหม่ๆเนาะเพราะว่าเราได้ล้างเครื่องอุปกรณ์ของมันล้างความจำล้างอีเมลทุกอย่างเนาะต้องใช้เวลาแน่เนาะมาฮอดจุดนี้เราก็ได้รอเนาะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันรอแป๊บหนึ่งนะ เอาเนาะบัดนี้ เอาก็ได้เข้ามาที่หน้าตาแบบนี้แล้วเนาะ บัดนี้เราก็มาเปลี่ยนภาษาเนาะ อ๋อมันภาษามันเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเนาะ เราก็กดไปที่เริ่มเนาะ ถือว่า คือว่าอาการล้างเครื่องนี่ก็ เรียบร้อยเป็นที่ เป็นที่เรียบร้อยเนาะเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย อืม เว้าผิดๆถูกๆก็ขออภัยเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับ Android สิบ ที่มันเขียนบอกว่า Hi โอ เอส เนาะลาวเนาะ มันสามารถเปลี่ยนภาษาได้เนาะ มันจะมีหลายภาษาเนาะ มันสามารถเปลี่ยนภาษาได้เนาะโทรศัพท์เครื่องนี้เนาะ เป็นว่า วิธีการล้างเครื่องก็ มันก็มีเท่านี้เนาะ ถือว่าล้างเครื่องเนี่ยผ่านเนาะ ไปกำลังติดตามช่องช่างบิ๊ก อยู่ในกันนี้ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อเนาะ เพื่อให้เป็นกำลังใจ ช่างบิ๊กที่ทำคลิปต่อๆไปเนาะ เป็นว่าการละการล้างเครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ บัดนี้ก็ช่างบิ๊กสิ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะสบายดีทุกๆคนเนาะ